เด็กชายตัวเล็กยืนร้องไห้กลางทุ่ง เขาชี้นิ้วไปยังพื้นดินพร้อมตะโกนทั้งน้ำตา ขุดตรงนี้ ใครจะคิดว่าใต้ดินแห่งนั้นซ่อนบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนถึงกับตัวแข็ง และเมื่อมันโผล่ขึ้นมา ทั้งทุ่งก็กลายเป็นความมืดน่าสะพรึงที่ไม่มีใครคาดคิด ชี้จุดทั้งน้ำตาเด็กชายร้องบอกให้ขุดตรงนี้พอขุดเจอถึงกับอึ้ง สายลมยามเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรอบ กลิ่นดินชื้นคลุ้งอยู่ในอากาศหลังฝนหยุดตกใหม่ๆ แสงแดดสุดท้ายสาดส่องเป็นริ้วสีทองบนพื้นดินที่เป็นหลุมเป็นบ่อ เด็กชายตัวเล็กยืนหอบหายใจ ดวงตาแดงก่ำน้ำตา เอ่อจนเปื้อนแก้มทั้งสองข้าง มือเล็กๆชี้ไปยังจุดหนึ่งใกล้ต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ เสียงเขาสั่นพร่าแต่หนักแน่น ตรงนี้ขุดตรงนี้ ผู้ใหญ่ที่ยืนรายล้อมมองหน้ากันอย่างสับสน แต่ก็หยิบจอบขึ้นมาขุดตามคำบอก เสียงเหล็กกระแทกดินดังแกรกแกรกก้องท่ามกลางความเงียบ พื้นดินแข็งราวกับไม่อยากถูกเปิดเผย เหงื่อไหลซึมตามขมับของชายหนุ่มที่ลงแรงขุด กลิ่นดินสดใหม่ผสมกลิ่นอับอึนลอยขึ้นแรงขึ้น เสียงอีกาดำบินผ่านส่งเสียงร้องแหลมก้องเหมือนคำเตือนลึกลับ เด็กชายยกสองมือปิดหูแต่สายตายังจับจ้องที่หลุม ริมฝีปากสั่นระริกเขากัดฟันแน่น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอกเล็กๆ ทันใดนั้นจอบกระแทกสิ่งแข็งๆใต้ดิน เสียงโลหะกระทบดังผิดแปลกจากชั้นดินธรรมดา คนขุดหยุดหายใจชั่วขณะแล้วก้มลงใช้มือเขี่ยเศษดินออก เงาสีคล้ำโผล่ขึ้นมาทีละน้อย สิ่งนั้นไม่ใช่ก้อนหินไม่ใช่รากไม้ แต่เป็นบางอย่างที่มีรูปทรงแปลกประหลาด เด็กชายกรีดร้องเสียงหลง ร่างกายสั่นเทาเหมือนรับรู้อะไรบางอย่างที่คนอื่นยังไม่เห็น ผู้ใหญ่รอบข้างเริ่มเบิกตากว้าง ลมหายใจขาดห้วงในความเงียบที่กดดัน มือที่สั่นเทาค่อยๆปัดดินเพิ่มขึ้น ภาพตรงหน้าชัดเจนขึ้นทุกวินาที จนทุกคนยืนตัวแข็งท้องไส้บิดเกร็งจากความสะพรึง สิ่งที่โผล่พ้นดินค่อยๆเผยให้เห็นเป็นรูปทรงมนุษย์ แขนเล็กๆที่ซีดขาวเหมือนกระดูกถูกดินโอบรัดไว้ เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นจนแทบจะไม่ออกว่าเคยเป็นสีอะไร กลิ่นเน่ากระคลุ้งพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาจนทุกคนต้องเบือนหน้า เด็กชายกรีดร้องลั่นอีกครั้ง เขาทรุดตัวลงกับพื้นมือกำหญ้าแน่นจนขาดติดมือ น้ำตาไหลพรากออกมาไม่หยุด ดวงตาที่แดงก่ำเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเศร้า เขาพูดเสียงสั่นพร่าผมบอกแล้ว เขาอยู่ตรงนี้ เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นท่ามกลางกลุ่มคน บางคนก้าวถอยหลังอย่างไม่ตั้งใจ บางคนยกมือปิดปากเพื่อกลั้นเสียงสะอื้น มีเพียงเสียงจอบที่ยังคงขุดลงไปเรื่อยๆ เหมือนถูกแรงลึกลับบังคับให้เปิดเผยความจริง ดินค่อยๆถูกเขี่ยออก และแล้วใบหน้าที่ซีดขาวก็ปรากฏ ดวงตาปิดสนิทริมฝีปากแห้งแตก ร่างนั้นเล็กเกินกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เหมือนร่างของเด็กอีกคนหนึ่งที่ถูกฝังเอาไว้ในความมืด ความเงียบปกคลุม เพียงเสียงลมหายใจที่ขาดห้วงดังสลับกับเสียงสะอื้นของเด็กชาย สายลมเย็นพัดผ่านจนใบหญ้าสั่นระริก เสียงอีกาดำร้องก้องฟ้าราวกับกำลังหัวเราะเยาะโชคชะตาของทุกคน ชายแก่ที่ยืนอยู่ข้างหลังสั่นหัวช้าๆ เสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้นเบาๆ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ นี่คือสิ่งที่ถูกซ่อน ทุกสายตาหันกลับมาที่เด็กชาย เขานั่งคุกเข่าอยู่ข้างหลุมร่างกายสั่นไหวไม่หยุด มือเล็กๆสั่นเทาเอื้อมไปสัมผัสแขนที่โผล่ขึ้นมา ทันใดนั้นเขาสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกไฟช็อต ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลพราก ปากตะโกนออกมาเสียงดังจนสะท้อนก้อง ผมรู้จักเขา เขาคือเพื่อนของผม ผู้ใหญ่รอบข้างถึงกับนิ่งอึ้ง คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างยิ่งน่าสะพรึงมากขึ้น คำถามผุดขึ้นเต็มหัวใจของทุกคน ว่าเด็กชายรู้ได้อย่างไร ว่าเพื่อนของเขาถูกฝังไว้ตรงนี้ และเพราะเหตุใดเขาจึงร้องไห้เหมือนรู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้ว สายตาของเด็กชายพร่ามัวด้วยหยดน้ำตา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่กำลังมืดลง เสียงสั่นพร่าเอื้อนเอ่ย เขาเรียกผมมาตลอด เขาไม่ยอมไปไหน เขาบอกให้ผมพามาที่นี่ ทันใดนั้นอากาศรอบตัวกลับเย็นจัดลงอย่างฉับพลัน เหมือนความมืดคืบคลานเข้ามากลืนกินทุกสิ่ง กลิ่นดินและกลิ่นเน่าเข้มข้นขึ้นจนหายใจแทบไม่ออก ผู้ใหญ่หลายคนเริ่มถอยห่างออกจากหลุม แต่สายตาก็ยังไม่อาจละจากสิ่งที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาเต็มร่าง ร่างเล็กๆที่ถูกฝังอยู่ค่อยๆเผยโฉมออกมาจากดิน ทุกคนยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ไม่มีใครกล้าพูดสักคำ มีเพียงสายตาที่จ้องมองไปยังภาพตรงหน้าด้วยความหวาดหวั่น เสื้อผ้าของร่างนั้นขาดวิ่นเปรอะไปด้วยคราบดินสีคล้ำ แขนขาที่ยังเหลือเนื้อบางส่วนเกาะอยู่บนกระดูกซีด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนถึงกับขนลุก คือรอยยิ้มจางๆที่ยังติดอยู่บนริมฝีปากเล็กๆ เหมือนเขากำลังรอใครบางคน เด็กชายที่ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆ ทรุดตัวลงจนหัวแทบจะรบพื้น เสียงสะอื้นสถานออกมาไม่ขาดสาย เขาพึมพำเบาๆแต่ชัดเจน เขาบอกว่าเหงา เขาบอกว่าเจ็บ เขาเรียกผมทุกคืน ความเงียบปกคลุมยิ่งกว่าเดิม ลมที่พัดมาก่อนหน้านี้กลับหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงจักจั่นก็เงียบหาย ท้องฟ้ามืดลงรวดเร็วผิดปกติ หมู่เมฆดำลอยต่ำบดบังแสงสุดท้ายของวัน ชายคนหนึ่งที่ถือจอบอยู่ในมือ พยายามสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อเรียกสติ แต่กลับรู้สึกเหมือนคอแห้งผาก กลิ่นอับเย็นของความตายซึมลึกเข้ามาในปอด เขามองไปที่เด็กชายด้วยแววตาสั่นระริก อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ริมฝีปากกลับแข็งเกินจะขยับ ทันใดนั้น เสียงครืดเบาๆดังขึ้นจากหลุม เหมือนบางสิ่งยังคงขยับได้ ดวงตาทุกคู่หันไปมองพร้อมกัน และในวินาทีนั้นเอง นิ้วมือซีดขาวของร่างที่ถูกฝัง ค่อยๆกระตุกขึ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังพยายามไขว่คว้าหาอากาศ เสียงกรีดร้องดังระงมรอบทุ่ง บางคนวิ่งหนีไปไกลจนฝุ่นฟุ้งกระจาย บางคนทรุดตัวลงร้องไห้สะอื้น เด็กชายกลับยังคงนั่งอยู่ข้างหลุม แม้ร่างกายจะสั่นไหวอย่างรุนแรง แต่สายตาของเขายังจับจ้องที่เพื่อนที่โผล่ขึ้นมา แววตาเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความสงสาร เขายกมือขึ้นชี้ไปที่ร่างนั้นอีกครั้ง น้ำตาไหลอาบแก้มจนเปียกชุ่มเสื้อ เสียงสั่นเครือเปล่งออกมา เขายังไม่ไปไหน เขายังรอรอใครบางคน ทันใดนั้นลมแรงหอบหนึ่งพัดผ่าน ต้นไม้ใหญ่ส่งเสียงครวญครางราวกับจะหัก กลิ่นอับกลายเป็นกลิ่นเหม็นคาวรุนแรง เหมือนเลือดสดที่เพิ่งไหลออกจากบาดแผล ทุกคนที่ยังยืนอยู่รอบๆหลุม ต่างรับรู้ได้พร้อมกันว่า สิ่งที่โผล่ขึ้นมา ไม่ใช่แค่ร่างไร้วิญญาณธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ดวงตาของทุกคนเบิกกว้าง เพราะร่างนั้นที่นอนนิ่งเมื่อครู่ กลับสั่นสะท้านเล็กน้อย เหมือนลมหายใจแผ่วเบาเพิ่งแทรกผ่านริมฝีปากซีดๆ ความเงียบงันแตกสลาย เสียงเด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้นยังคงก้องกังวาน เขาสั่นหัวแรงๆพยายามปฏิเสธภาพที่เห็น แต่ยิ่งปฏิเสธดวงตาก็ยิ่งจับจ้อง ไม่อาจละสายตาจากเพื่อนที่ถูกฝัง แสงฟ้าแลบวาบขึ้นบนท้องฟ้ามืดครึม ตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องดังสะท้อนทั่วทั้งทุ่ง สายลมพัดกรรโชกแรง ใบหญ้าลู่ล้มเหมือนถูกกดทับด้วยมือมองไม่เห็น มือเล็กๆของร่างที่อยู่ในหลุม ค่อยๆยกขึ้นอย่างเชื่องช้า ดินร่วงกราวตามแรงขยับนั้น เล็บยาวที่เปื้อนคราบดินสีดำ ขีดข่วนอากาศเหมือนพยายามจะสื่อบางสิ่ง ผู้คนรอบหลุมถอยกรูดแทบจะชนกัน บางคนล้มลงกับพื้นหัวใจเต้นรัว เสียงพร่ำสวดหลุดออกมาจากริมฝีปากของคนแก่ที่ยืนอยู่ อย่าอย่าให้เขาออกมา แต่เด็กชายกลับคืบคลานเข้าไปใกล้ แม้ร่างกายจะสั่นสะท้าน แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบขาด แต่ดวงตาเต็มไปด้วยแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาเอื้อมมือเล็กๆของตนออกไป เสียงสะอื้นสะท้านปนคำพูดสั้นๆ ผมสัญญาแล้ว ผมจะไม่ทิ้งเขา ทันใดนั้น ดวงตาของร่างในหลุมกระตุกเปิด แม้จะขุ่นมัวและซีดคล้ำ แต่กลับสะท้อนแสงแลบวาบบนฟากฟ้า ผู้คนที่ยังยืนอยู่ถึงกับกรีดร้องออกมาเป็นเสียงเดียว กลิ่นเน่าแรงขึ้นอย่างรุนแรง เหมือนกลืนกินลมหายใจทุกคนที่อยู่ตรงนั้น อากาศหนาวเย็นจับกระดูกจนฟันกระทบกันไม่หยุด เสียงแปลกประหลาดดังก้องอยู่ในหัวผู้คน ไม่ใช่เสียงพูดแต่เหมือนเสียงกระซิบที่ซึมเข้ามาจากดิน หนาวเจ็บอย่าทิ้งฉัน เด็กชายกรีดร้องพร้อมกันกับเสียงนั้น เหมือนทั้งสองเสียงประสานเป็นหนึ่งเดียว เขาล้มตัวลงแนบอกกับขอบหลุม ร้องไห้ปานหัวใจจะขาด มือเล็กๆจับแขนซีดขาวของร่างนั้นแน่น ไม่ยอมปล่อย ผู้ใหญ่หลายคนพยายามเข้ามาดึงตัวเด็กออก แต่กลับรู้สึกเหมือนแรงมหาศาลกดทับ แขนขาหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการ ไม่มีใครขยับได้ ทุกคนได้แต่ยืนมองภาพตรงหน้า ด้วยสายตาหวาดหวั่นและสิ้นหวัง แล้วร่างในหลุมก็ค่อยๆดึงตัวขึ้นมาจากดินทีละน้อย เสียงดินไหลกราวเหมือนน้ำไหล แต่ละก้าวที่โผล่ขึ้นมาทำให้บรรยากาศรอบทุ่งมืดดำลงอีกขั้น เหมือนแสงสุดท้ายของโลกกำลังถูกกลืนหายไปทีละน้อย ร่างเล็กๆค่อยๆโผล่พ้นจากดิน ทั้งตัวเปื้อนดินเปรอะจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ผิวหนังซีดคล้ำติดเศษดินเป็นปื้นๆ ดวงตาที่ขุ่นมัวเหลือบมองไปรอบทุ่ง เหมือนมองหาบางสิ่งที่หล่นหายไปนาน เสียงลมหายใจแผ่วๆดังลอดออกมา เป็นเสียงเย็นเยียบจนทำให้สั่นสะท้านถึงกระดูก เด็กชายที่กอดแขนร่างนั้นแน่น ยังคงร้องไห้สะอื้น น้ำตาไหลลงเปื้อนดินเป็นทาง ปากพร่ำซ้ำๆผมอยู่แล้วผมอยู่ตรงนี้ ผู้คนรอบข้างยืนแข็งทื่อ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกแม้เพียงก้าวเดียว บางคนเริ่มสวดภาวนาเสียงสั่น บางคนปิดตาแน่นแต่ก็ยังได้ยินเสียงหอบหายใจจากหลุม ความกลัวกัดกินหัวใจทุกคน เหมือนถูกขังอยู่ในค่ำคืนที่ไร้รุ่งอรุณ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆแว่วขึ้นจากริมฝีปากซีดของร่างที่เพิ่งลุก หัวเราะช้าๆต่ำๆเหมือนเสียงแตกพร่า จนทุกคนสะดุ้งหันมองหน้ากัน เด็กชายกลับสะอื้นแรงขึ้น เหมือนรับรู้ว่าหัวเราะนั้นไม่ใช่เพื่อนเก่าของเขาอีกแล้ว สายฟ้าแลบสว่างไปทั่วท้องฟ้ามืดครึม เผยให้เห็นร่างซีดขาวที่ยืนโงนเงน ดวงตาที่เคยพร่าเลือนตอนนี้กลับสะท้อนแสงสีแดงวาบ เหมือนเปลวไฟที่กำลังคุกรุ่นในความมืด ผู้ใหญ่หลายคนถึงกับทรุดลง หัวใจเต้นกระหน่ำจนแทบแตกสลาย กลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้นกว่าเดิม แรงลมหนาวกรรโชกจนต้นไม้โค้งงอ เสียงกิ่งไม้หักดังสะท้อนเหมือนกระดูกหัก บรรยากาศทั้งทุ่งกลายเป็นความอึดอัดน่าสะพรึง ราวกับที่แห่งนี้ไม่ใช่โลกมนุษย์อีกต่อไป เด็กชายสั่นเทา แต่ก็ยังคงไม่ปล่อยมือที่กอดแขนเพื่อนแน่น เขาเงยหน้ามองดวงตาสีแดงนั้น แล้วพูดออกมาเสียงสั่นเครือ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เขายังเป็นเพื่อนผม คำพูดนั้นทำให้ร่างซีดหยุดนิ่งชั่วขณะ ดวงตาแดงวาบเหมือนสะดุด ริมฝีปากซีดคล้ายจะสั่น เสียงครางแผ่วต่ำเล็ดลอดออกมา คล้ายเป็นทั้งเสียงร้องไห้และเสียงคำราม ดินรอบๆหลุมเริ่มสั่นสะเทือน เหมือนมีแรงจากใต้ดินผลักดันขึ้นมา แตกปริเป็นรอยยาวเป็นทาง เสียงแตกดังสะท้อนเหมือนแผ่นดินโกรธแค้น ผู้คนที่เหลือกรีดร้องลั่น บางคนหกล้มคว่ำลงกับพื้น บางคนวิ่งหนีอย่างเสียสติ แต่เด็กชายยังคงยืดอกแน่วแน่ น้ำตาไหลอาบแก้ม มือเล็กกำแขนเย็นชืดแน่นขึ้น เสียงเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน ผมไม่กลัวเพราะเขาเคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งผม แล้วร่างซีดนั้น ค่อยๆเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้ามืดทึบ เปล่งเสียงกรีดร้องยาวก้องสถานไปทั้งทุ่ง เสียงนั้นดังก้องจนหูแทบแตก แสงฟ้าแลบผ่าลงกลางทุ่งหญ้า ส่องให้เห็นเงาดำขนาดมหึมาที่กำลังผุดขึ้นมาจากดิน เหมือนสิ่งที่ถูกฝังไว้ไม่ใช่เพียงแค่เด็กหนึ่งคน เงาดำนั้นค่อยๆโผล่ขึ้นจากใต้ดิน ใหญ่โตจนบดบังสายตาของทุกคน พื้นดินสั่นสะเทือนแรงเหมือนโลกกำลังหายใจ หญ้าและต้นไม้รอบทุ่งลู่ล้มราบ เสียงกรีดร้องของสัตว์เล็กที่หนีตายดังระงม ร่างมหึมานั้นเต็มไปด้วยเศษดินและรากไม้พันรอบตัว เหมือนถูกขังไว้ใต้ดินมาเนิ่นนาน เมื่อเศษดินร่วงหล่นลง เผยให้เห็นโครงสร้างคล้ายมนุษย์แต่ผิดเพี้ยน แขนยาวผิดสัดส่วนนิ้วมือบิดงอเหมือนกิ่งไม้ตาย บนใบหน้ามีแต่โพรงมืดแทนดวงตา มีเพียงรอยยิ้มกว้างแสแยะ ที่ทำให้ทุกคนขนลุกจนหัวใจหยุดเต้น เด็กชายยังคงเกาะแขนเพื่อนเล็กแน่น แม้แรงสั่นสะเทือนทำให้แทบยืนไม่อยู่ น้ำตายังรินไม่หยุด เขาเงยหน้ามองเงาดำมือหมานั้นด้วยสายตาหวาดหวั่น แต่ริมฝีปากกลับเอื้อนเอ่ยสั่นเครือ เขาไม่เคยอยู่คนเดียว เขาอยู่กับพวกมัน เสียงเงาดำคำรามต่ำ เป็นเสียงที่เหมือนก้องมาจากทุกทิศทุกทาง ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนทรุดลงกับพื้น บางคนร้องอ้อนวอนขอชีวิต บางคนวิ่งหนีจนล้มคะมำไปกับดินโคลน ท้องฟ้าถูกกลืนด้วยเมฆดำหนาทึบ สายฟ้าผ่าไม่หยุดเสียงดังก้องสะท้อนหูจนมึนงง แสงวาบส่องให้เห็นว่า ไม่ใช่เพียงเงาดำมือหมาเท่านั้นที่โผล่ขึ้นมา แต่ยังมีเงาร่างเล็กๆนับไม่ถ้วน คลานออกจากรอยแตกของพื้นดิน มือซีดขาวเล็กๆนับร้อยเอื้อมขึ้นมาคล้ายเรียกร้องใครบางคน เด็กชายเบิกตากว้างหายใจขัด เขาร้องไห้สะอึกสะอื้นพร้อมพูดเสียงแผ่วเบา พวกเขาทุกคนถูกฝังไว้ที่นี่ กลุ่มผู้ใหญ่เริ่มแตกกระเจิง เสียงตะโกนดังระงมปะปนกับเสียงร้องไห้ แต่ไม่มีใครวิ่งได้ไกล แรงลมมหาศาลพัดกระหน่ำเข้ามา เหมือนมือยักษ์ย้ายกำลังผลักทุกคนกลับเข้าสู่ทุ่งแห่งนี้ เด็กชายก้มหน้ากอดเพื่อนแน่น ในหูเขายังคงได้ยินเสียงกระซิบ เสียงเล็กๆนับร้อยดังประสาน หนาวหิวอย่าทิ้งเรา ดวงตาสีแดงของเพื่อนที่ตายไปแล้ว สั่นวูบเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่ง เขาขยับปากช้าๆ เสียงแห้งแตกเอื้อนออกมา อยู่กับฉัน เงาดำมือหมาสะบัดหัว ส่งเสียงคำรามสถานรอบทุ่ง พื้นดินแตกออกเป็นเส้นทางยาว หลุมมากมายเผยให้เห็นเงาร่างที่เคยถูกกลบฝัง บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดเน่า ความหนาวเย็นแผ่ซ่านจนผิวหนังทุกคนชาแข็ง ผู้ใหญ่บางคนล้มตายคาที่เพราะหัวใจหยุดเต้นจากความกลัว บางคนคลุ้มคลั่งกรีดร้องจนเสียงขาดหาย แต่เด็กชายยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสิ้นหวัง เขากอดเพื่อนไว้แน่นเหมือนกลัวว่าจะสูญเสียอีกครั้ง แล้วทันใดนั้นเอง เพื่อนที่เขากอดอยู่ก็ยกมือเล็กขึ้น สัมผัสแก้มของเด็กชายเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง แต่กลับแฝงความอ่อนโยนแปลกประหลาด ดวงตาสีแดงวาบคู่นั้นสั่นระริก คล้ายกับว่าลึกลงไปข้างใน ยังคงมีวิญญาณของเพื่อนเก่าซ่อนอยู่ สายลมแรงค่อยๆแผ่วลง เสียงคร่ำครวญของเงาร่างนับร้อยเริ่มจางหาย ท้องฟ้าที่มืดทึบค่อยๆเปิดช่องให้แสงจันทร์ลอดลงมา ส่องตรงไปยังเด็กชายและเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างหลุม เพื่อนร่างซีดเงยหน้ามองท้องฟ้า ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนกำลังต่อสู้กับพันธนาการมืดดำ เขาหันกลับมามองเด็กชาย ดวงตาสีแดงที่เคยวาวโรจน์ค่อยๆจางลง เหลือเพียงประกายเศร้าลึกที่อบอุ่นและคุ้นเคย เด็กชายสะอื้นเบาๆ มือเล็กกำแขนเพื่อนแน่น เสียงพร่าเอ่ยขึ้นกลับเถอะ ฉันไม่อยากให้เธอเจ็บอีก ทันใดนั้นร่างมือมาและเงานับร้อยหยุดนิ่ง เสียงกระซิบหายไปในความเงียบ เหลือเพียงสายลมเย็นพัดพริ้ว เหมือนวิญญาณมากมายกำลังคลายพันธนาการ เพื่อนร่างซีดส่งยิ้มบางๆ น้ำตาใสไหลจากหางตาขุ่นมัว เขายกมือแตะแก้มเด็กชายอีกครั้ง แล้วกระซิบเบาๆ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉัน จากนั้นร่างของเขาก็เริ่มโปร่งใส เศษดินที่เปื้อนค่อยๆร่วงหล่น กลายเป็นละอองแสงเล็กๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เด็กชายยื่นมือไขว่คว้าแต่กลับคว้าได้เพียงอากาศ ดวงตาเต็มไปด้วยหยดน้ำตาและรอยยิ้มปนกัน ละอองแสงทั้งหมดลอยหายไป เงาดำมือมาและเสียงสะท้อนสยองก็พลันดับสูญ พื้นดินที่แตกกลับปิดแน่นสนิท ร่องรอยทั้งหมดหายไปเหมือนฝันร้ายไม่เคยเกิดขึ้น ทุ่งหญ้ากลับมาเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมพัดและแสงจันทร์ทอดลงมาอาบทั่วบริเวณ ผู้ใหญ่ที่ยังเหลือยืนตัวแข็ง ค่อยๆหันกลับมามองเด็กชายที่นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่เพียงลำพัง เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังฟากฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แล้วพึมพำเสียงเบาราวกับลมจะพัดพาออกไป หลับให้สบาย ฉันจะจำเธอตลอดไป เรื่องราวค่ำคืนนั้น กลายเป็นความลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงอีก แต่สำหรับเด็กชาย ความทรงจำของเพื่อนที่หายไป จะยังคงอยู่ในหัวใจเขาตลอดกาล